โอเค สวัสดีครับ ผมช่างเบิร์ดกลับมาอีกครั้งกับการรีวิวตู้อบข้าวนะครับ ของญี่ปุ่นมือสองนะครับ ตัวนี้เป็น ยามาโมโต้นะครับ หนึ่งจุดห้า ตันถึง หนึ่งจุดหก ตัน เอ้ย หนึ่งจุดเจ็ด ตันนะครับผม จำนวนความจุสูงสุดนะครับ นั่นคือความจุสูงสุด แต่สามารถอบข้าวตั้งแต่ สามถึงสี่ร้อย โลขึ้นไปนะครับผม ตัวนี้ความกว้างของตู้อบอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซน ยาวที่สามเมตรนะครับ ความสูงที่สามเมตรนะครับผมนะ มีเมนูนะครับทำงานทำงาน auto และมีหัว burner ที่ให้ความร้อนปรับค่าได้ตั้งแต่สามสิบถึงเจ็ดสิบองศานะครับผม เราไปดูกันดีกว่าครับ ตัวนี้ยามาโมโต้เป็นรุ่นยอดนิยมของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราเห็นไซส์นี้นะครับตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ และจังปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังมีขายอยู่และยังมีใช้อยู่นะครับ ไปดูกันนะ ตัวนี้ครับเมนูง่ายๆนะครับผม ตัวนี้ผมไฟดับผมเลยไม่ทำเมนูชัดเจนนะครับ วันนี้ผมมาให้ดูแปรผันตัวตามรูปภาพนะครับ เมนูเห็นไหมครับนำเข้าเข้านะครับ ระบายอากาศอบนำเข้าออกแล้วก็หยุดนะครับ ตัวนี้หน้าจอแสดงผลนะครับ แสดงผลอะไรบ้างครับ แสดงผลเรื่องความชื้นนะครับ อุณหภูมิ อันนี้เปอร์เซ็นต์ความชื้นนะครับ นี้อุณหภูมิในตู้นะครับ อันนี้คืออุณหภูมิสูงนะครับ เอ้ย ชั่วโมงนะครับผม โอเค หัว burner จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ถังน้ำมันอยู่ด้านบน ผมวางไว้เฉย มาดูโดยตัวโดยรอบตัวนี้ ถือสภาพเป็นพอใช้ได้นะครับ ถือว่าพอใช้ได้ ภายในใช้งานไม่ได้เยอะนะครับ ภายนอกอาจจะดูสีมองๆไปนิด แต่ก็ถือว่ายังสวยอยู่ นะครับผม เราก็จะมีนี่นะครับ เปิดเปิดมีพัดลม พัดลมตัวนี้เป็นไฟกินไฟต่ำนะครับ ต่ำมาก เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์แบบเหมือนพัดลมดูดอากาศธรรมดานะครับ กินไฟแค่ร้อยสามสิบ สามร้อยห้าสิบวัตต์เองนะครับผมตัวนี้ ปึ๊บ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 ดูรอบๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สูงนิดนึงนะฮะ สูงแต่ความจุไม่เยอะ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ความสูงอยู่ในเกณฑ์นะครับ ไม่สูงเกินไปนะครับ ใส่ง่ายนะครับ อบง่าย เคลื่อนย้ายง่าย แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับผม ตัวนี้สำหรับรุ่นยอดนิยมของยามาโมโต้นะครับผม โอเค ฝากไว้สำหรับช่างเบิร์ดนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับผม หรือเข้าไปในเพจร้านนักบินอวกาศก็ได้ หรือเข้าไปติดต่อไลน์โดยตรงกับผมก็ได้ครับ N O W P L I T ฝากไว้อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ